สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งนะคะ มาจากอรรถกถาค่ะ เป็นคำอธิบายขยายความนิทานทางพุทธศาสนา
ครับผม
เรื่องกัจฉปชาดก หรือว่านิทานชาดกเรื่องเต่า ซึ่งชาดกเนี่ยก็คือเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ท่านนำมาเล่าสอนเป็นข้อคิด
ค่ะ เรื่องนี้เขาบอกว่าชี้ให้เห็นถึงภัยของการยึดติดแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย
ครับ แล้วก็มีที่มาเชื่อมโยงกับเรื่องจริงด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ เรื่องอะไรคะ
เป็นเรื่องชายคนหนึ่งที่เขารอดจากอหิวาตโรคที่กรุงสาวัตถีได้ เพราะว่าเชื่อพ่อแม่ ยอมทิ้งสมบัติหนีเอาชีวิตรอดก่อน
โห ตรงกันข้ามกับเต่าในเรื่องนี้เลยนะคะ ที่เราจะคุยกัน
ใช่ครับ ตรงกันข้ามกันเลย
งั้นเริ่มเรื่องเลยนะคะ คือมีสระน้ำใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ใกล้จะแห้งแล้ว เพราะฝนมันแล้งมาก
ครับผมปลาเต่าส่วนใหญ่ก็รู้ตัวนะ เขาก็รีบอพยพกันไปแม่น้ำใหญ่
ตอนที่ทางน้ำยังพอไปได้
ใช่ แต่ว่ามันมีเต่าอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ยอมไปไหนเลย
อ้าวทำไมล่ะคะ
คือเหตุผลของเต่านี่ฟังดูง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันทรงพลังทางอารมณ์มาก เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่เกิด ที่โตที่พ่อแม่เคยอยู่ เราทิ้งไปไม่ได้
โห คือเป็นเรื่องความผูกพันทางอารมณ์ล้วนๆเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องเหตุผลหรือการประเมินความเสี่ยงอะไรเลย ความรู้สึกว่านี่คือที่ของฉัน มันแรงกว่าสัญชาตญาณเอาตัวรอดอีก
แบบว่าบดบังการตัดสินใจที่ถูกต้องไปหมดเลยนะคะ
ครับผม ผลก็เลยน่าเศร้าอย่างที่คาดไว้
ค่ะ พอน้ำแห้งสนิทเต่าทำไงคะทีนี้
ก็ต้องมุดลงไปซ่อนในหล่มโคลน แต่ว่าบังเอิญว่าตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่ประจำที่ช่างปั้นหม้อ คนหนึ่งเขามาขุดดินไปใช้ปั้นหม้อ
อ๋อ ซึ่งช่างปั้นหม้อคนนี้ก็คือ
คือพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นนะครับ ผู้ที่กำลังบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า
ค่ะ แล้วพอท่านมาขุดดิน
ก็ตามปกติครับ ใช้จอบสับลงไปเต็มแรงเลย ก็ปรากฏว่าไปโดนกระดองเต่าพอดี
โถ แล้วท่านรู้ไหมคะว่าเป็นเต่า
ตอนแรกไม่รู้ครับ คิดว่าเป็นแค่ก้อนดินแข็งๆก้อนหนึ่ง ก็งัดขึ้นมาโยนทิ้งไป
แต่เต่ายังไม่ตายทันทีเหรอคะ
อย่างครับ ในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนตายเนี่ย เต่าได้คร่ำครวญออกมาเป็นคาถาหรือคำคล้องจองสองบท อันนี้คือหัวใจของเรื่องเลย
ค่ะ คาถาแรกว่ายังไงคะ
บทแรกนี่สะท้อนความยึดติดที่พาตัวเองมาสู่จุดจบเลยครับ เนื้อหาก็ประมาณว่า เราเกิดที่นี่ โตที่นี่ เลยอยู่ที่นี่ในเปลือกตม แต่สุดท้ายไอ้เปลือกตมที่เรายึดติดนี่แหละ กลับมาฝังกลบเราเอง
โห คำว่าเปลือกตมนี่เห็นภาพเลยนะคะ สิ่งที่เคยเป็นที่พึ่ง แต่พอยึดไป
ครับ พอยึดเกินไปมันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราซะเอง
ฟังแล้วเจ็บปวดแทนเลยค่ะ แล้วคาถาที่สองล่ะคะ
คาถาที่สองนี่เหมือนบทเรียนที่เต่าเพิ่งเข้าใจวินาทีสุดท้ายเลยครับ เต่าพูดกับช่างปั้นหม้อ ซึ่งในคาถาเรียกว่าภัคควะนะครับ
ค่ะ
ว่าความสุขอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือป่า นั่นแหละคือที่เกิดที่เติบโตของคนมีปัญญา คนเราควรไปอยู่ในที่ที่ตัวเองอยู่รอดได้ ไม่ใช่ปล่อยให้ที่อยู่มาฆ่าเรา
เพิ่งมาคิดได้ตอนนั้นเองว่าชีวิตสำคัญกว่า
ใช่ครับ เพิ่งตระหนักได้ว่าความปลอดภัยต้องมากกว่าการยึดติดกับสถานที่
ซึ่งตรงนี้ก็ต่างจากชายที่รอดโรคระบาดที่เราเล่าตอนต้นชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ คนนั้นเขาเลือกชิงทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่
อันนี้คือปัญญาในการปรับตัวจริง
ถูกต้องครับ หลังจากเต่าตายพระโพธิสัตว์ในร่างช่างปั้นหม้อ ก็นำเรื่องนี้ไปสอนชาวบ้านที่มาชุมนุมกัน
ๆ ค่ะ สอนว่ายังไงคะ
ท่านก็บอกว่า อย่าเป็นเหมือนเต่าตัวนี้เลยนะ อย่าปล่อยให้ตัณหา คือความอยากความยึดติดในสิ่งต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
ที่อยู่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หรือแม้แต่ลูกหลานทรัพย์สินเงินทอง อย่าให้มันมาผูกมัดเราจนเป็นอันตราย
เพราะจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ของเราถาวร
ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งของสังสารวัฏวงจรการเกิดแก่เจ็บตาย ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ซึ่งตอนท้ายเรื่องพระพุทธเจ้าก็เฉลยนะครับ
ค่ะ
ว่าใครเป็นใคร เต่าตัวนั้นก็คือพระอานนท์ในอดีตชาติ ส่วนช่างปั้นหม้อก็คือพระองค์เอง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ก็น่าคิดนะคะ คือการผูกพันกับบ้านเกิด หรือสิ่งที่คุ้นเคยมันก็เป็นเรื่องปกติของคนเรามากๆ
ครับ
แล้วอะไรคือเส้นแบ่งคะ ที่ทำให้ความผูกพันนั้นมันกลายเป็นความยึดติดที่อันตรายแบบในเรื่องนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่าเส้นแบ่งมันอยู่ที่ปัญญานะครับ
ปัญญา
ครับ คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรยึด เมื่อไหร่ควรปล่อย ความผูกพันมันก็ดีเป็นรากฐานให้ชีวิตได้ แต่พอสถานการณ์เปลี่ยนไป จนความผูกพันนั้นกลายเป็นอุปสรรค
ค่ะ อุปสรรคต่อความอยู่รอดหรือการปรับตัว
ใช่ครับ การยึดติดต่อไปอย่างไม่ลืมหูลืมตา นั่นแหละครับคือปัญหา คือการขาดปัญญาที่จะเห็นความจริงตรงหน้า
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นบทเรียนสำคัญจากเรื่องเต่านี้ ก็คือการรู้ทันความยึดติดของตัวเอง แล้วก็ต้องมีปัญญาพอที่จะเลือกว่า เมื่อไหร่ควรปล่อยวาง
ครับ โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวกับความเป็นอยู่หรือความปลอดภัยของเรา
เหมือนที่เต่าตระหนักได้ตอนสุดท้าย หรือเหมือนชายที่รอดโรคระบาดเพราะเขาเห็นค่าชีวิตมากกว่าทรัพย์สินนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็อาจจะลองเอาไปพิจต่อยอดดูได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากสถานที่หรือสิ่งของแล้วเนี่ย มันมีความผูกพันที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นอีกไหม ที่อาจจะกำลังฉุดรั้งเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น การยึดติดกับความคิดเดิมๆ ความเคยชินเก่าๆ หรือแม้แต่ภาพลักษณ์บางอย่างของตัวเราเอง
อ๋อ สิ่งเหล่านี้มันกำลังขวางการเติบโต หรือการปรับตัวที่จำเป็นในชีวิตเราหรือเปล่า
ครับ แล้วเราจะสร้างสมดุลได้ยังไง ระหว่างการเห็นคุณค่าของรากเหง้าที่เรามี กับความกล้าที่จะปล่อยวาง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ นะครับ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ